คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สดๆ เช่นเคยนะครับ เราเจอกันตอนเวลาประมาณเที่ยง สิบ นาทีในเวลาใหม่ของเรา แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานถึง สามสิบ นาทีเต็มๆ ต่อจากนี้ไปนะครับ ทางช่อง หกสิบหก บันเทิงเกินร้อยกับรายการ คนลูกทุ่งคูณสอง
คนลูกทุ่งคูณสองวันพฤหัสบดีครับที่สิบเก้านะครับวันนี้สิบเออขออภัยครับยี่สิบ ยี่สิบ พฤษภาคมหลงวันและทำงาน
หลงวันแล้วหลงวันแล้ว
ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับพี่ท็อปสราวุธพลอยประดับครับและบอลสกันแก้วประจันดำเนินรายการนะครับ
นะฮะอ้าวเราก็ต้องมาติดตามนะครับคนลูกทุ่งทำอะไรเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ส่วนตัว
อืม อืม
เรื่องของเพลงใหม่ๆอัปเดตให้ได้ทราบมิวสิกวิดีโอความเคลื่อนไหวต่างๆหรือว่าจะเป็นประเด็นดราม่าต่างๆเนี่ยเราเสนอทุกมุมหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของตัวย่อต่างๆมีคนถามมาเหมือนกันนะฮะบอกว่าเวลาอ่านข่าวพวกตัวย่อ
อืม
ทำไมคุณท็อปคุณบอลไม่อ่านชื่อเขาไปเลยล่ะคะ
ทำไมครับพี่ท็อปชี้แจงคุณผู้ชมหน่อยรู้กันอยู่สองคนน่ะไม่ใช่
เออมากุกกุกกิกเขียนก็อยู่อย่างนี้
ทำไมถึงไม่บอกความจริง
ส่วนใหญ่คนเนี่ยจะมันเม้นด่าเราสองคนบอกว่าถ้ารู้กันสองคนก็ไปอ่านกันเองที่บ้าน
แต่ถามว่าดูไหมดูดูนะแล้วทำไมถึงไม่เล่าให้มันโจ่งแจ้งไปเลยว่าอ่ะดาราคนนี้ศิลปินคนนั้น
ดู คือฉันยังมีสติอยู่ไหม คือถ้าเกิดฉันพูดไปเนี่ยคนก็จะหนึ่งโอเคคนก็อยากรู้แหละเราเข้าใจว่าคนเสพข่าวเขาอยากรู้ว่าไอ้ไข่อีนักร้องกอไก่อีนักร้องบอใบไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมสิเขาก็ฟ้องฉันตายสิคุณ
อ่า อ่า ก็บ้านก็อยู่หน้าศาลอาญาเลยนะ <laughs> เดินขึ้นลงศาลอาญากันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ ผิดทั้งหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมอีก
ยังอยากจัดรายการอยู่นะฮะ <laughs> ยังไม่อยากเป็นศาล
ใช่ถูกต้องค่ะถ้าอยากรู้ inbox มาถามเดี๋ยวฉันจะบอกให้หรือโทรมาเลย
เออ มีหลายค่ายหลายศิลปินอยากรู้อยู่มี inbox มีส่วนตัวมาเยอะไหมฮะแต่ละ
เยอะถามด่าก็มี
ด่าก็มีเหรอ
ถามก็มี
ถามว่าเราแคร์ไหม
นะไม่แคร์
เพราะเพราะเป็นข่าวที่หลายๆคนอยากรู้เรารู้เราก็ต้องมาเล่าให้ฟัง
นะ ใช่ เออนี่ที่ยังไม่เล่นอีกข่าวนึงนะ
ข่าวอะไรอ่ะ
ยังสงสารนางอยู่
ข่าวอะไรอ่ะ
ศิลปินน้องน้องแอบท้องอ่ะ
ฮะ
มีศิลปินแอบท้องด้วยคุณ
ศิลปิน
หญิง
หญิง
อายุยังไม่ถึงยี่สิบ
อ๋อเหรอ
เออท้องนี้แล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็กด้วยอ่ะ
อุ้ยเขียนชื่อชื่อหน่อยได้ไหมเขียนชื่อนิดนึงเขียนชื่อนิดนึง
ว้าย ฮะเอาอีกแล้วเหรอ พอพอ
น้องอยากรู้
พอพอเข้าเลยอย่างนี้เลยนี่นี่
ตั้งแต่ต้นรายการเลย
เออ
อุ้ยดังนะเนี่ย
ดังอ่ะเดี๋ยวดิเดี๋ยววันหลังเราค่อยเล่า
เอออันอันนี้นี่ยังไม่เล่าเลยเหรอ
สงสารน้องเขา ยังไม่เล่า
อันนี้ยังไม่ได้เล่าเลย
มาเริ่มต้นกับข่าวแรกกันก่อนเลยนะฮะข่าวนี้เป็นเรื่องของคุณโจโยมนิน
อืม
นะเราจะได้จำได้มาว่าเขามีโครงการลำเพลินปันสุข
จำได้จำได้
โครงการนี้นะฮะเขาก็มีการไลฟ์สดแล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาเม้นห้าร้อยคนแรกก็จะรับกล่องเป็นกล่องเครื่องยังชีพนะฮะก็จะมีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีนมมีแมสมีเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆเหล่านี้มูลค่าเนี่ยประมาณแบบโอ้เป็นพันเหมือนกันต่อกล่อง
อืม อ๋อ เป็นของใช้พื้นฐานในการดำรงชีวิตว่าอย่างนั้นแล้วก็ส่งไปให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะครับแต่ปรากฏว่าพอส่งไปปั๊บ
ใช่
ก็เกิดปัญหาอย่างหนึ่งครับเพราะว่าบริษัทขนส่งเอกชนบางเจ้าอะนะเขาบอกว่าไม่สามารถนำสิ่งของตรงนี้ไปส่งได้เพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดง
ฮะ ของมันก็เลยตีกลับมา
เสียหายเยอะนะครับพี่ท็อปอืม
เสียหายเยอะนะฮะไอ้ไอ้ของมันไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกแต่ว่าความตั้งใจของเขาอะในการที่อยากจะให้อะแล้วคนที่อยากที่จะรอเขารู้ว่าเขาได้โควต้านี้อยู่แล้วของมันไปไม่ถึง
อืม เขาเดือดร้อนหนักมากแล้วเขาก็ร่วมสนุกกิจกรรมแล้วส่งชื่อมาอะไรต่างๆเนาะแล้ว
ใช่นะฮะในเรื่องนี้คุณโจโยมนินมาเปิดใจกับเรานะครับในรายการคนลูกทุ่งของเราแบบ Exclusive เลยว่าเขาจะหาทางช่วยเหลือและทางแก้ไขยังไงบ้าง
อืม
รวมทั้งโปรเจกต์ที่สองเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
ครับ
ก็คือโปรเจกต์แรกเอาของไปปันสุขให้คนที่เป็นชาวบ้าน
อืม
โปรเจกต์สองจะทำอะไรวันนี้ครับมีคำตอบจากการสัมภาษณ์นี้จากโจโยมนินครับ
ครับ
สวัสดีครับโจครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟสราวุธครับผม
ครับเป็นยังไงเห็น
ยม ครับ
ครับเห็นเมื่อกี้นี้นะครับได้เห็นใน Facebook นะบอกว่าเออมีของที่ตีคืนกลับมาจากโครงการลำเพลินปันสุขนี่ส่วนใหญ่ที่ตีคืนกลับมานี่ปัญหามันเกิดจากอะไรฮะ
ตอนนี้คือเรารับส่งก็คือทั้งกาแฟเสดิร์ดทั้งกล่องปันสุขก็คือใช้บริการบริษัทแฟลชนะครับ
อืม
กับติดปัญหาก็คือ ตีกับเป็นสิบกล่องนะฮะสิบกว่ากล่องเลยก็คือจะเป็นพื้นที่สีแดงที่ตอนนี้บริษัทแฟลช ก็บอกว่า ไม่กล้าเข้าถึงเป็นพื้นที่สีแดงอย่างนี้ไงฮะ
ครับ โจจะอยากจะบอกอะไรไหมครับคือความตั้งใจโจโอเคแต่ว่าการขนส่งมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยคนที่เขาได้โควต้าแล้วจากในช่วงห้าร้อยชุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเขา ฟังอยู่ดูอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้างครับเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วแต่ว่าของมันไปไม่ถึงจริงๆ
ก็ขอแสดงความเสียใจที่ที่ที่ของไปไม่ถึงแต่ยังไงจะจะปลอบใจด้วยก็จะโอนเงิน นะครับจำนวนหนึ่ง นะครับถึงไม่มากแต่ก็ ก็แสดงเป็นเป็นด้วยความห่วงใย นะครับก็จะจะโอนให้ยกนะครับเป็นโอนปัจจัยไปให้เพื่อเป็นการดำรงชีพเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นค่าปลอบใจ
อืม อืมนะครับนะเห็นบอกว่าโครงการต่อไปนี่จะเป็นการซื้อชุด พี พี อี นี่มีขึ้นโปรเจกต์นี้ไว้หรือยังฮะ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับตอนนี้กำลังสอบถามกับหลายๆทางนะครับ แล้วก็ราคาชุด พี พี อี นะครับเพราะว่าเราก็จะ คิดว่าก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับน่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าครับ
อืมครับนะฮะเป้าเป้าหมายในการที่จะ
บาท
ส่งมอบเอ่อในชุดนี้นะครับประมาณสักกี่ชุดนะที่ตั้งใจไว้
คาดว่าในงบประมาณ สองหมื่น บาทครับ
อ๋อใน สองหมื่น บาทนะครับอ่ะก็เราไปดูว่าตกว่าชุดละเท่าไหร่แล้วเราก็ดูว่ามันจะได้สักกี่ชุดนะครับเราจะเอาชุดนี้ไปตั้งใจไปมอบให้กับที่ไหนตรงจุดไหนหรือว่าจะกระจายของฮะ
น่าจะ ตอนนี้ผมผมผมยังไม่โทรครับนี่ก็ว่าจะติดตามไปก็คือจะโทรหาโรงพยาบาลกุศลวิสัยแล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคามครับ
อืมนะเป็นสองจุดก่อนนะฮะอ่าที่แบบว่ามีบุคลากรที่เขาทำงานกันอย่างเต็มที่ตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับโจครับอยากจะให้ฝากเป็นกำลังใจนะฮะให้กับหลายๆคนที่ตอนนี้ก็แน่นอนว่ามันยังไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่าการที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็การดำรงชีพกันด้วยครับในตอนนี้
เดี๋ยวเอาเบอร์ กับฝากไปถึง แฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำหรือพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะครับ ให้ทุกคนป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในสภาวะแบบนี้ครับเราต้องพึ่งตัวเองเราต้องเซฟตัวเอง นะครับก็อยากแบบว่าอยากให้เฝ้าโทษนั่นโทษนี่นะครับตอนนี้คือ คือเราเราเราต้องดูแลเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดให้ดีที่สุดแล้วก็ อันนี้เหตุผลที่ที่ผมมองนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าจะเมืองไทยถ้าจะกลับมา ปกติอย่างอย่างอย่างเร็วที่สุด นะครับอย่างน้อยก็คือใช้เวลาให้เร็วที่สุด ต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นครับ นะก็ถือว่าผมถือเป็นเป็น
อืม
เป็นคนหนึ่งที่ที่รณรงค์ดีกว่ารณรงค์ให้ทุกคน ร่วมฉีดวัคซีน ต้านโควิดนะครับหรือป้องกันโควิดดีกว่ากัน นะครับคนไหนที่ ที่ยังไม่ไม่ไม่ได้ลงชื่อนะครับ จะจังไดกะลงชื่อร่วมฉีด วัคซีน พร้อมๆกันครับ
อืมนะครับที่มหาสารคามนี่คนตื่นตัวเรื่องวัคซีนการไปฉีดนี่ยังไงบ้างครับที่นู่น
ก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ
อืม นะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ไม่ฉีดนี่คือยังไงฮะเขายังกลัวความไม่แน่ใจความปลอดภัยอะไรเงี้ยเหรอ
ผมพูดตรงๆนะผมพูดแบบบ้านๆหรือสิ่งสิ่งที่เราสัมผัสก็คือยังกลัวอยู่ครับยังกลัวสำหรับ นะครับที่ที่พี่น้องได้ได้รับฟังข่าวข้อมูลข่าวสารทางด้านนะครับว่าจะเป็นทางโซเชียลหรือทางด้านข่าวนะครับเขายังยังยังมีกลัวอยู่ก็เลยก็เลยบอกกล้า นะครับ
อื นะนะอ่ะถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเองเนี่ยก็ให้มั่นใจได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่อย่างเช่นในกรุงเทพเองแม้กระทั่งภูเก็ตเองตอนนี้เขาก็ฉีดกันไปเยอะมากนะครับในตรงจุดนี้นะครับก็อยากจะฝากถึง บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับขอให้มั่นใจว่า เรื่องของเปอร์เซ็นต์การแพ้อาจจะมีบ้างแต่ว่าเรื่องของการที่จะเสียชีวิตเนี่ยพี่ท็อปว่ามันอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมใช่แล้วนะฮะอ่าก็ขอบคุณโจด้วยนะครับ
อืม ใช่ช่วยเต็มที่เลยนะพี่ท็อปเนาะ
อืมนะฮะ สรุปประเด็นก็คือว่าคนที่ไม่ได้ของเขาจะโอนเงินเป็นเงินสดไปให้
ครับ ครับ
นะส่วนของเดี๋ยวก็ดูว่าอาจจะไปกระจายกระจายสำหรับคนที่อยู่ในย่านใกล้ๆที่พอเป็นไปได้
อืม
นะส่วนโครงการต่อไปชุด พี พี อี
อ่า
ก็ สองหมื่น บาทกันงบไปแล้วก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลอย่างน้อยก็สองที่
อ่า
อืม
นี่คือความตั้งใจนะครับของศิลปินหมอลำที่ต้องบอกว่าเต็มร้อยจริงๆนะครับสำหรับกลุ่มศิลปินกลุ่มนี้ด้วยนะครับ
ใช่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับนะ
ครับ
ไปดูเรื่องของคุณเบอะน้องเบอะมยุรากันบ้างนะครับเจ้าของบทเพลงเสียงไว้เป็นแฟนซึ่งโด่งดังมากบทเพลงนี้ก็เป็นผลงานของอาจารย์วสุห้าวหาญ
ครับ ครับ
ที่เขียนเอาไว้ให้กับเธอนะครับในช่วงนี้เห็นเธอเงียบๆไปทำอะไรอยู่ฮะ
อืม ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรียนจบนะครับคณะวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปเรียนต่อปริญญาโทอ่าตั้งใจศึกษาหาความรู้คณะเดียวกันเลยพี่ท็อปคุณผู้ชมครับสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อเรียนแล้วนะครับมีความตั้งอกตั้งใจด้วยจบแล้วเนี่ยเตรียมสอบบรรจุครูเลยนะ
ฮะ มุ่งมั่นไปเป็นครูเลย
ถูกต้องนี่นะครับผมแล้วส่วนงานร้องเพลงมีคำถามมาเยอะเลยว่าเอ๊ะตอนนี้มีหรือเปล่าอย่างที่ทราบกันว่างานร้องเพลงตอนนี้ก็ต้องต้องหยุดไว้ก่อนนะเนาะ
อื ม อืม
อ่านะครับแล้วก็มีงานสอนพิเศษออนไลน์คือสอนลูกศิษย์อะไรต่างๆทางโปรแกรมทรงโปรแกรมซูมไปก่อน
ใช่นะฮะอ่ะก็เป็นการอัปเดตให้ได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่ได้หายไปไหน
อ่า ครับ
นะยังคงเรียนต่อนั่นเองนะครับ ส่วนนักร้องอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเธอเนี่ยปรับตัวได้เร็วกว่าคนอื่น
อืม
ตั้งแต่โควิดหนึ่งแล้วนะฮะเพราะว่ามีโควิดแรกก็มีการขายคุกกี้ธัญพืชขายดีมาก
ครับ อืม อื
แล้วก็มีหอยลายเป็นหอยลายทอดกรอบก็ขายดีมากอีกเช่นเดียวกัน
ม ล่าสุด <laughs> ทำอะไรอีกครับ
ฮะ ล่าสุดแพร อาณาจักรการขายของไปฮะอัมพรแหวนเพชรนะครับขายหมูแดดเดียว
อ่า อืม
แต่ไม่รู้ว่าในสภาวะแบบนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยจะมีอุปสรรคกับการทำหรือเปล่าแล้วหมูแดดเดียวเขาเนี่ยเขามีเคล็ดลับมีสูตรอะไรยังไงบ้าง
อืม อืม อยากรู้อยากรู้
วันนี้พี่ทัพไปคุยมาอีกฮะ
โอ้พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยเที่ยงๆอย่างนี้ด้วยอยากชิม
ใช่แล้วนะฮะอ้าวไปฟังการสัมภาษณ์นี้จากทาง
อ่า อัมพรแหวนเพชร
อัมพรแหวนเพชรครับ สวัสดีครับอัมพรแหวนเพชร
สวัสดีค่ะพี่ท็อป
ครับเป็นยังไงเห็นล่าสุดนี้โอ้โหมีผุด product ใหม่ขึ้นมานั่นเลยแต่จะมีคุกกี้ธัญพืชมีแบบเอ่อนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วล่าสุดมาทำอาหารคาวบ้างใช่ไหมครับ
ก็มีหมูแดดเดียวเข้ามาเพิ่มเติมค่ะ
อืมไอเดียมาจากไหนอะหมูแดดเดียวเนี่ย
<laughs> ก็คือ เป็นคือเวลากลับบ้านนะกลับบ้านที่สุพรรณนะคะก็เวลากลับบ้านก็จะชอบให้แม่ทำให้ทานอยู่เรื่อยๆก็เลยเออ เป็น อะไรที่แบบมันน่าจะทำได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
มแล้ว
ค่ะ
แล้วสูตรสูตรในการที่จะทำอ่ะคือมันมีอะไรเด็ดๆไหม
ก็สูตรคุณแม่เลยคุณแม่แบบว่า ชอบแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราทานตลอดเวลากลับบ้านแล้วก็จะห่อกลับมากินกรุงเทพตลอดเป็นอย่างนี้ตลอดเวลากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบจำสูตรคุณแม่มาแล้วก็มาลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ค่ะช่วงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนน่ะพอขายหมูแดดเดียวมันจะมีปัญหาเรื่องของแดดใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมีปัญหาเรื่องแดดเวลาฝนมาก็ต้องหยุดทำก็คือทำขนมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาไม่มีหมูก็จะทำขนมทำคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยคือสลับกันนะคะสลับกัน
อ๋อคือ
อ่ะ ใช่ค่ะ
คือดูลู่ลมหน่อยวันนี้ไอ้แดดมีหรือเปล่าถ้ามีก็ทำหน่อยนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ตามตามออเดอร์ลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าไม่มีแดดทำไม่ได้ก็จะบอกลูกค้าว่าเออวันนี้ฝนตกนะรอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
อ่าค่ะ
ค่ะนะตอนนี้การอ่ากินหมูแดดเดียวเนี่ยพี่ท็อปว่ามันอยู่ที่เคล็ดลับที่นอกเหนือจากอ่าเรื่องของรสชาติของหมูวิธีการตากให้มันอ่ากำลังดีไม่เหนียวไม่อ่าแบบยุ่ยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้วิธีวิธีการทอดเนี่ยมันก็ต้องมีใช่ไหมพี่ท็อปอยากรู้จังเลยว่าจะทอดหมูแดดเดียวยังไงให้อร่อย
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องไฟอ่อนๆเลยถ้าไฟแรงมันก็จะไหม้นะคะก็แบบว่าต้องต้องไฟอ่อนอย่างเดียวเลย
อืม
ห้ามห้ามไฟแรงห้ามไฟแรงนะคะค่ะ
อ๋อนะครับก็ใช้เวลาในการทอดประมาณก็สักไม่เกิน
อืม
ห้านาทีสิบนาทีเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อของของของเรานี่จะตากค่อนข้างแบบว่าถ้าเป็นการส่งก็จะค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึงอาจจะไม่ได้แบบว่าอุ้ยตากแค่แบบ
ประมาณ ประมาณนี้
อืมชุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเออเวลาเราส่งแล้วจะไม่ได้มีกลิ่นหืนไม่ได้มีกลิ่นเหม็นไม่ได้มีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราอืมก็จะค่อนข้างแบบว่าเอ่อ
อืม
ไม่ไม่ไม่เรียกว่าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรก็อาจจะแห้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าใครที่ชมอยู่นี่จะสั่งซื้อได้ยังไงบ้างครับ
ก็เข้ามาทาง Facebook ได้เลยนะคะอัมพรแหวนเพชรเลยง่ายๆนะคะ
อืมแล้วก็มีตัวไลน์มั้ยไลน์ยังใช้เบอร์เดิมอยู่ป่ะ
ค่ะ เบอร์เดิมค่ะอันเดิมเลยใช่เลยค่ะ
อ่านะอ่านะอ่าโอเคงั้นใครที่สนใจนะก็ไปอุดหนุนกันได้นี่เป็นอาหารเมนูใหม่ล่าสุดนะครับของแม่ค้าตัวจริงของวงการเลยนะครับ
<laughs> ก็สามารถติดต่อกันได้นะคะทั้งคุกกี้ธัญพืชไร้แป้ งนะคะ แล้วก็ หอยลายอบกรอบสามรส แล้วก็มีหมูแดดเดียวเข้ามาด้วยนะคะ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะช่วงนี้แบบว่าโอ้คนก็แย่นะเราก็อาชีพศิลปินก็ย่ำแย่ด้วยแต่ว่าดูเหมือนว่าเกดเนี่ยจะปรับตัวได้ก่อนใครเลยตั้งแต่โควิดแรกมาเลยอะนะพอถึงโควิดระลอกสามระลอกใหม่เนี่ยเราเรามีบทเรียนจากอื่นๆแล้วเนี่ยอยากจะให้เกดเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อเพื่อนๆพี่น้องในวงการของเราซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบว่าไม่ได้เตรียมการมาก่อนแล้วก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่เนี่ยเขาต้องมีการเตรียมการยังไงบ้างสำหรับการเป็นอาชีพนี้เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะพี่ท็อปแต่ว่าคือตอนแรกอยากจะบอกเลยว่าก็คือไม่ได้ทำอะไรจริงจังนะคะก็คือทำแบบเล่นๆอะไรเงี้ยสนุกสนานอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าอุ้ยจะต้องขายเป็นแบบ เป็นเอ่อเป็นอาชีพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอพอได้ทำแล้วเราเริ่มสนุกกับงานแล้วมันก็ขายได้เรื่อยๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่น่ารักทุกๆคนที่ช่วยกันแบบอุดหนุนด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อก่อนโควิดเนี่ยเราทำเราทำมาเรื่อยๆแล้วไม่ว่าจะเป็นงานสกรีนเสื้อสกรีนแก้วสกรีนหมวกสกรีนหมอนอะไรต่างๆก็ทำมาเรื่อยๆจนมาถึงของกินนะคะของกินแล้วก็จะมีแฟนเพลงนะคะก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วอันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนไม่ต้องอายนะคะที่จะมาแบบเออขายของบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นนักร้องแล้วทำไมต้องมาขายของอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมันเป็นอะไรที่ มันดีนะคะแล้วก็ ที่ วิกฤตแบบนี้หรือในช่วงที่โควิดเราไม่มีงานร้องเพลงก็ลองหันมาทำดูมันสนุกนะคะมันสนุกแล้วก็มีรายได้ให้เราได้ ยังชีพของเราด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านแต่เราก็ยังแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรยังยังทำให้เราได้ ไม่เดือดร้อนนะคะพี่ท็อปค่ะ
อืมนะอย่างน้อยก็อ่าโอเคแบบห้าร้อยพันหนึ่งอย่างไรก็ถ้าเกิดว่าขายได้วันละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อปว่ามันก็เป็นรายรับนะดีกว่าศูนย์บาทถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่วันละร้อยสองร้อยเราสะสมไปเรื่อยมันก็ได้มากขึ้นนะคะบางคนคิดว่าอุ้ยเป็นแม่ค้าขายได้วันละร้อยสองร้อยโอ้โหมันใช่มันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่มันเหนื่อยจริงนะคะทำงานมันเหนื่อยจริงแต่ว่าเราก็มีความสุขกับมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านแต่ว่าความสุขของมันอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพออุ้ยมีคนสั่งเข้ามาถึงแม้มันจะได้กำไรนิดหน่อยแต่มันก็เป็นความสุขที่เราได้ทำแล้วก็ให้
อืม
คนได้ชิมคนได้ทานแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนเราร้องเพลงนะคะเราทำให้แฟนเพลงได้มีความสุขอันนี้แหละก็คือความสุขที่เราได้ทำเหมือนกันนะคะ
อืมนะคะอ่าพี่ท็อปเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเกดด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ท็อปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องเกดอัมพรหวานเพชรด้วยนะครับเฮียเธอฝากกำลังใจดีๆมากนะ
อืม ครับ
อย่าไปอายทำกิน
จริงพี่ท็อป
นะจะมีกำไรแค่วันนี้ซึ่งขายของได้ก็ได้สองร้อย
ร้อยสองร้อยเองอะ
ก็สองร้อยก็เป็นเงินน่ะ
สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างน้อยดีกว่าเป็นศูนย์อย่างที่พี่ท็อปบอกในคลิปเลยอะเป็นศูนย์นี่มีแต่รายจ่ายนะไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะอืม
ถูกต้อง ใช่อย่างน้อยก็คืออ่ะสองร้อยเอามาเป็นค่ากินค่าอันนู่นนี่นั่นมันก็ดีกว่านอนอยู่เฉยๆไง
จริง ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไปรอเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเปิดเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตมันยังไม่มีแล้วก็ดูท่าทางนะถึงตุลานะคุณ
เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตอ่ะ อืม
รอบนี้ไปไปมาๆเนี่ยนะฮะ
อืม อ่า
อ้าวนะฮะอ้าวก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะ ส่วนน้องน้ำแข็งทิพวรรณฮะงานเข้าสิครับ
ยังไงครับพี่ท็อป
มีคนแอบอ้างเพลงของเธอตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเพลงกูเป็นมาเบิดแล้วเนี่ยมันโด่งดังมากฮะมีนักร้องทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นอะไรก็ตามแต่เอาเพลงนี้ไป
อืม อืม
cover เยอะมากมีใครบ้างฮะ
มีน้องเจนนะครับมีเจนไทยรถแห่อ่ามีเบลนิพาดาคุณผู้ชมครับมีรำไพแสงทองเจ้าของเพลงฮิตเลยเปรตสัมภเวสีอ่านะครับมีกระต่ายพันนิพามีอาร์มชุติมานะครับมีคะแนนนัจนันครับมีน้องต้าวสันต์มีหนิงปัทมาด้วยศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยเอาเพลงกูเป็นมาเบิร์ดแล้วไป
อืม อ่า
cover แล้วดังมากใน TikTok ในโซเชียลมีเดีย
ใช่ปรากฏว่ามีการแอบอ้างนะฮะว่าเพลงนี้
อืม
เป็นเจ้าของสิทธิ์คือจริงๆแล้วเนี่ยเธอบอกเลยนะฮะว่าเจ้าของสิทธิ์นี่คือเธอ
อืม
แล้วก็เธออนุญาตให้คนเนี่ยเอาไป cover โดยไม่ต้องแจ้ง
อืม
เพราะว่าเป็นสิทธิ์ฟรีดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเพลงนี้ไป
อ๋อ
cover คุณต้องจ่ายฉันห้าหมื่น ห้าพันห้าหมื่นอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่มี
ไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริงนะฮะ
อ่าร้องได้ฟรีเลย cover ได้ฟรีเลย
ขอแจ้งผ่านรายการคนลูกทุ่งมาบอกว่าใครจะเอาเพลงนี้ไป
ครับ
cover ฟรีเอาไปร้องไลฟ์เล่นตามงานต่างๆ
เต็มที่เลย ได้เลย
ก็ฟรี
อ๋อ
ไม่เสียตังค์ใดๆเลย
สบายใจได้ศิลปินโอ๊ยจะติดลิขส่งลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าไม่มีละ
ไม่มีแล้วนะฮะดังนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพพวกนี้เพราะเห็นเพลงดังๆหน่อยไงที่แจ้งกลับไปที่คนที่เอาไป
อ่า
cover อย่างนี้ไงพอเพอเธอไปรู้ว่าเอ้า
อืม
ฉันก็แต่งฉันไม่ได้เก็บตังค์ฉันให้ฟรีแล้วใครล่ะครับที่ อ้างไป cover แบบนี้
อ่านี่นี่นี่เคลียร์กันชัดเจน
อืม นี่ฮะ ใช่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนค่ายข้าวสารแลนด์ครับมีความคืบหน้าอีกแล้วครับแหมค่ายนี้เขาบอกว่าไม่หยุดอยู่นิ่งเลยมีโปรเจกต์รถแห่ฟีเวอร์มีนั่นมีนี่ตลอดเวลา
อืม ล่าสุดครับมีศิลปินเพชรเม็ดงามเลยนะครับที่เตรียมเจียระไนนะครับแล้วก็จะมาประดับวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราน้องนัทสุรศักดิ์นี่เพชรเม็ดงามของเราเม็ดนี้นะครับที่เตรียมที่จะให้ออกมาสู่สายตาแฟนๆนะครับเป็นเขาบอกว่าเป็นดีกรีแชมป์สิบแปดสมัยพี่ท็อปครับคุณผู้ชมครับจากไม่หมดหนี้อ่าแล้วก็มีศึกวันดวลเพลงนะครับจากเวทีลูกทุ่งไอดอลด้วยน้องนัทสุรศักดิ์นี่เป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแต่ว่าที่สำคัญคือแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยฐานะทางบ้านค่อนข้างยากจน
ฮะ อืม ใช่ อืม อื
นี่แต่ว่าสู้ชีวิตมากนะครับ อยากนำรายได้ตรงนี้มาช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวด้วย ความสามารถพิเศษคือการร้องเพลงแล้วก็เดินสายประกวดมาโดยตลอด
ใช่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้น้องนัทสุรศักดิ์เองก็ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินของค่ายข้าวสารแลนด์เต็มตัวแล้วนะครับโดยอาจารย์แดดกฤษฎากรอ่อนตาแสงนะครับผู้บริหารค่ายข้าวสารแลนด์เนี่ยเล็งเห็นความสามารถของเด็กหนุ่มคนนี้ฮะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
มอบโอกาสให้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะครับอาจารย์แดดบอกว่าน้องนอกเหนือจะจะมีความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่ง
ครับ อืม
แล้วเนี่ยยังร้องลิเกได้ด้วย
โอ้โห
ซึ่งเราก็ไม่เชื่อบอกว่าจริงหรือเปล่าอาจารย์แดด
โม้เปล่า โม้เปล่าพี่ท็อปโม้เปล่า
เออจะมาแบบว่ามามาอวยมาเคมศิลปินตัวเอง
จริง อาจจะเป็นไปได้ แล้วมีหลักฐานอะไรเปล่าล่ะ
ใช่ อ่าพี่ท็อปเลยบอกงั้นช่วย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 ส่งมาให้ดูหน่อยซิว่าเขาร้องลิเกได้หรือเปล่า
เห็นบอกว่าที่นี่ที่แรกและที่เดียวด้วย
ที่เป็น Exclusive นะฮะไปฟังน้องนัทสุรศักดิ์เขาร้องลิเกมาฝากครับ
อ่า
สวัสดีครับมาพี่น้อง มาฟังผมร้องลิเก ให้ท่านสนุก ฮาเฮ นี่แหละลิเก เงินล้าน ขอฝากตัวฝากใจ ให้ท่านผู้ชม ขอให้ รักผม นานๆ
นี่เป็นยังไงโอ้โห
เดี๋ยวขอจะไปคล้องปลาไหลหน่อยครับ
ไปเขามาอะไรเลยนะเตรียมมาอะไร
<laughs> วางเอกสารก่อนนะฮะ ขอจะไปคล้องมาลัยน้องนัทสุรศักดิ์หน่อย
ฟังฟังเสียงแบบนี้แล้วโอ้โหแม่แม่ชอบมาก
ไม่ยก ชอบมากใช่ไหมพี่ท็อปอ๋อ
ใช่แล้วตอนนี้ก็มีฐานแฟนคลับแม่แม่เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะฮะสำหรับอนาคตของนักร้องคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆและที่สำคัญคือเขาบอกว่าโอ้โหแก้วเสียงพลังเสียงดีมากคนนี้พี่ท็อปได้ฟังเพลงที่น้องไปลอยใส่เสียง
อื ม ครับ เพราะมาก
cover แล้วต้องบอกเลยว่าโอ้โหเสียงดี
เป็นไงเป็นไง อ่า
แต่นึกถึงเนี่ยคือจะเป็นเพชรเม็ดใหม่อีกคนหนึ่งของวงการถ้าหาเพลงดีๆนะสไตล์แบบพวกมนแคนพวกอะไรเงี้ย
อ่า
ไปไกล
น่าจับตามองที่สุด
ถูกต้องที่สุดนะฮะอ่ะน้องนัทสุรศักดิ์นะครับศิลปินน้องใหม่นะครับ ส่วนนี้ครับเป็นทายาทของศิลปินลูกทุ่งชื่อดังน้องแป้งมิตรชัยฮะ
อืม เพิ่งดูละครอยู่ เพิ่ง on air ไปเมื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาละครดังเลย ตอนนี้เรตติ้งแรง เผาขนฮะตอนนี้น้องแป้งนอกจากเล่นละครแล้วนะครับ
อ่า
เห็นบอกว่ามีซิงเกิลใหม่ด้วย เตรียมจะออกมาให้แฟนๆได้ชื่นใจกันนะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เก้าโมงเช้า ฟังซิงเกิลใหม่ของน้องแป้งมิตรชัยพร้อมกันทั่วประเทศ
แต่อยากฟังก่อนได้ไหม
มีไหมมีตัวอย่างไหม
มีสิอ่าไปฟังมาก่อนกันว่าเพลงนี้จะออกมาเป็นแนวไหนฮะ
อ่า
แน่ๆอยู่ไปทำแย่ ต้องจากบ้านไป ลูกไม่ใเลวร้ายทิ้งพ่อแม่ไว้ให้อยู่เดียวได้ลำพัง
อ่าปักป้ายขายที่
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงโอ้
ชื่อ ปักป้ายขายที่เลิศนะ
เสียงดีนะเสียงดี
เสียงดีเสียงดีวันก่อนเขาก่อนจะได้คุณพ่อใช่ไหมมาฝากน้อง
มาฝากน้องอ่า
อ่าพี่จ๋าพี่จ๋า
พี่จ๋าพี่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าอ่าถ้าเดี๋ยวจะแม่จ๋าแม่จ๋าไปดูละครแล้วแม่จ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวรอติดตามด้วย
<laughs> เอ อ อ่า
นะยี่สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับพร้อมกันเก้าโมงเช้านะครับสำหรับเพลงของน้องแป้งมิตรชัยนะครับสวยเชียร์นะครับนะอ่ะ
อืม
เรื่องราวของนุกธนดลนะครับเกี่ยวกับการมีฟาร์มวัวใช้ชื่อว่าฟาร์มสิริแววก็คือเป็นนามสกุลของเขา
อืม อืม ครับ
นะตอนนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดู ดูแลอยู่ที่ฟาร์มเลยทำคอกทำอะไรอย่างดีเลยนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าอย่างที่เราได้เคยนำเสนอข่าวครับว่ามีแฟนคลับเนี่ยเขาร่วมเขาร่วม complimentary อภิมันธนาการ <laughs> ซื้อลูกงัวซื้อพ่องัวแม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากมีใครบ้างนะพี่ท็อปมีแม่รุ่งแม่รุ่งนะครับ
เออ วันนี้บริจาคงัวสามตัวเลยนะคุณแม่ลุงเนี่ย
สามตัว ฉ่ำๆเลยนะ
ช่ำๆนะคุณ
แล้วก็มีพี่บีกี่ตัวครับพี่บี
สองตัว
อ่ามีแม่น้อย เอฟ ซี จากประเทศพม่าชาวไทยใหญ่ด้วยนี
อ่านะฮะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมี
่ มีใครครับ
มี วัวเป็นวัวนมตัวเล็กสี่ตัวอันนี้อภินันทนาการมาจากแม่พริ้งเชียงใหม่
โอ้ยังมีอีกไม่พอไม่ได้ต้องขานชื่อด้วยนะครับมีวัวบรามั่นแดงครับแม่ลูกคู่แม่ลูกนะครับจาก
ฮะ
เอฟ ซี พม่าชาวไทยใหญ่ด้วย
โอ้นะ
อืม
ก็นี่เป็นความคืบหน้านะฮะความใส่ใจของน้องนุกธนดล
จริง
จากแฟนคลับเขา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 จำได้หมดนะว่างัวตัวเนี้ยคู่นี้ฝูงนี้อะไรเงี้ยตรงเนี้ยมาจากใครอะไรยังไง
อืม ใครเป็นคนมอบให้มีป้ายสลัก
เพราะว่าเขาทำล็อกเก็ต เล็กๆ
ครับ
แขวนไว้ตรงคองัว
อ๋อ
จากแม่รุ่งจากแม่เล็กจากแม่กอแม่ขออะไรอย่างเงี้ย
คนที่เป็นแบบว่าเจ้าของก็แบบว่าเออชื่นใจภูมิใจมีความสุขนี
อืม ใช่นะฮะมันกันก็คือเนี่ยมันกันแบบว่าซื้องัวมาเนี่ยบางทีมันเป็นงัวที่อาจจะแบบไปโดนฆ่าถ้าเกิดไม่ได้ซื้อมาอย่างเงี้ยนะเราก็มองแบบนี้เนาะ
่ อืม ครับ ครับผม
เออแล้วก็เอามาเลี้ยงแล้วก็เอามาเพาะพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยกันต่อไปก็เป็นการต่อชีวิตด้วย
ดู ใช่
ทำบุญร่วมกันอืมนะฮะ
อนุโมทนาด้วยนะ
ใช่แล้วนะครับนี่คือเรื่องของฟาร์มสิริแววของน้องนุกธนดลนะครับนะ
ครับ
อ่ะอีกข่าวหนึ่งครับไปดูเรื่องของศิลปินน้องไม่จะบอกว่าน้องใหม่ก็ไม่ได้ละต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่อยู่ในวงการมานานพอสมควรแล้วหลายปีแล้วก็มีเพลงใหม่ๆมาให้ได้ฟังเรื่อยๆต้องบอกว่าเขาเป็นฉายาเจ้าพ่อเพลงเศร้าฮะน้องบอสธีรพงศ์
อืม นี่นะครับหลายบทเพลงที่สร้างชื่อประสบความสำเร็จมากๆหลายล้านวิวเลยนะอย่างเช่นยกตัวอย่างหายนะหัวใจอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ฮะ
สิบสี่ล้านวิวคุณผู้ชมนี่เบาๆคิดจังไดคิดจังไดหนึ่งล้านวิวเบาๆนะครับมีเบาว่างกำลังเจ็บอันนี้เบามากครับเก้สิบสาม
เบาๆ
ล้านวิว
ฮะ เก้าสิบสามล้าน
เบาๆ soft ๆนะฮะหรือไม่แนวคนเบิดใจนี่ ยี่สิบสอง ล้านวิวนะครับ
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเองมีจุดยืนเบาๆ soft ๆจุดยืนที่ชัดเจนนี่เบาๆ
เออ
soft ๆสี่ล้านวิวขำๆอืม
ใช่ อ่าอันนี้เราไปฟังเพลงของน้องบอสศิลพงศ์นะฮะคิดจังไดนะฮะซึ่งถือได้ว่าเกือบจะเป็นเพลงเกือบล่าสุดแต่จริงมีล่าสุดกว่านี้อีกนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเล่ากันไปฟังซุ้มเสียงของเจ้าพ่อเพลงเศร้านี้ก่อน
ครับ อืม อืม
นะคิดจังไดครับ ล่าสุดนี้พี่ทัพสืบทราบมาว่าน้องกำลังจะมีเพลงใหม่ใส่เสียงแล้วถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วแอบย่องถ่ายเบาๆ
เบาๆโอ้นี่ล่าสุดเลยจะได้ฟังกันเร็วๆนี้
ชื่อเพลงว่าขาที่ฮะ เร็วๆนี้แล้วระดับบอสธีรพงษ์ร้องเพลงอะไรก็ดี
อืม เพราะ
ตัวเล็กนะตัวเล็กแต่พลังเสียงดีมาก
นี
อืม่นะฮะ
รอติดตามรอติดตาม
ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีทองของค่าย วี หก Music มากๆนะเพราะว่านอกเหนือจากจะมีเพลงที่ประสบความสำเร็จนี้
ครับ
ยี่สิบสาม ล้านวิวผ่านไปแล้วนะครับอย่างเช่นไม่ได้อยากเป็นเสือ
อืม น้องซัน
น้องสันนะฮะแล้วก็มีคนเอาเพลงนี้มา
อืม
cover อีกหลายคน
เยอะแยะเลย
อืมนะฮะอ่ะก็ต้องติดตามนะครับว่าปีนี้ค่ายนี้จะคืบหน้าอย่างไรบ้างแต่เพลงของบอสธีรพงศ์ก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อมา
นะครับ ครับ
เร็วๆนี้นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลกับรายการคนลูกทุ่งประจำวันนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการด้วยนะครับขอบคุณน้ำแร่สมุนไพรเพื่อสุขภาพอุซุเมะนะครับเริ่มต้นที่ดีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนนะครับด้วยน้ำแร่สมุนไพรอุซุเมะสนใจสั่งซื้อได้นะครับที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า ครับ หก หก สาม สาม ห้า สี่ เจ็ด นะครับสุขภาพดีชีวิตดีด้วยอุซุเมะนะครับขนาดนี้พี่สมัยวิไลศักดิ์ยังรับประทานเป็นประจำมากว่าสิบปีเลยครับ
ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ B-Berry Berry Plus นะครับนวัตกรรมแห่งการลดความอ้วนครับรูปแบบใหม่เลยนะฮะใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า สาม นะครับหรือว่าสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดก็มีครับ แอท บีเบอรี่ โปรโมชั่นพิเศษนะครับรับประทานเป็นประจำสามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้เที่ยง สิบ นาทีเราเจอกันสดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับทางช่อง หกสิบหก บันเทิงเกินร้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง